Okay, let's go.
สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถขนาดเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะคะ จะเป็นตระกูล Toyota Yaris นะคะ จะมีรถรุ่นใหม่ๆเลยนะคะ รถปีใหม่ใหม่น้อยๆหลายคันมากๆนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้ Toyota Yaris ไว้ใช้งาน ยิ่งเฉพาะรถ 5 ประตูนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยมีหลายคันให้เลือกเลยนะคะ มาซื้อรถทั้งทีนะคะ ซื้อรถกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ บริษัทเพชรยนต์เปิดมา 25 ปีแล้วนะคะ มั่นใจได้เลย มีแต่รถสวยๆ เกรด A ให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ รายละเอียดของตัวรถแต่ละคันนะคะ จะมีคันไหนที่น่าสนใจ เดี๋ยวเก๋พาชมกันเลยนะคะ มาดูคันแรกกันสีดำคันนี้นะคะ ได้เป็นรุ่น 5 ประตูนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ เป็นรุ่น 1.2 Sport รถปี 2021 กับเลขไมล์70,000 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 400,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้น รถโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไว้แน่นอนนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งได้สีดำนะคะ คันนี้สีดำราคา 400,000 กับ 9,000 จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รถโครงสร้างเดิมแบบนี้มั่นใจได้นะคะ ได้รถสวยๆโครงสร้างเดิมๆไปใช้งานกันนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้ 2.79 เท่านั้นนะคะ ด้านในของตัวรถคันนี้กว้างขวางนะ เป็นรถอีโคคาร์แต่ให้ความกว้างขวางเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กได้เลยนะคะ หาพื้นที่จอดรถได้ง่ายนะคะ จอทัชสกรีนมีให้แอร์ออโต้มีให้เลย คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีฟ้ามาแบบนี้เลยนะคะ รถสวยมากนะคะ รถสวยมากโครงสร้างเดิมเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นรถ 5 ประตูนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ รถ 5 ประตูอเนกประสงค์ เก็บข้าวเก็บของได้ วางข้าววางของได้เยอะเช่นกันนะคะ ทุกอย่างยังเป็นโครงสร้างเดิม เก๋ให้ดูตัวน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะเกาใด ๆ เลย ซีลยางเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดแน่นอน คันนี้ได้กล้องถอยหลังมาด้วยนะคะ คันนี้ติดกล้องถอยหลังมาให้ด้วย สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งเก๋ได้ ราคาแค่ 400,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาดูคันนี้กันต่อนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นสีเทาดำนะคะ ส่วนใครที่มองหาอยู่นะคะสำหรับรถสีเทาดำคันนี้ รถปี 2023 เป็น Toyota Yaris รุ่น All New นะคะ ปี 2023 คันนี้ 1.2 Sport นะคะ สีเทาดำหน้าโฉมเป็นรุ่น All New แล้วนะ นี่นะคะ หน้าโฉมเป็น All New แล้ว สีเทาดำคันนี้ 400,000 กว่าเช่นกัน 439,000 บาท จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวเช่นกันนะคะ เมื่อกี้ราคานะคะเกดแจ้งผิดไป คันนี้ 359,000 บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงไป 200,000 เลยนะคะ ด้านในพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ จอนะคะ จอทัชสกรีนมีให้ แล้วก็แอร์เป็นแบบ manual นะคะ ส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมมาแบบนี้เลย ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ใครที่ชอบรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กเกดแนะนำเลย ตัวกุญแจคันนี้นะคะเขาจะได้เป็นกุญแจไขแบบธรรมดาอยู่นะคะ แต่สีสวยแล้วก็ได้รุ่น All New ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็น 5 ประตูเช่นกันนะคะ รถ 5 ประตูอเนกประสงค์เช่นกัน สนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาเกดได้เลยนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมแน่นอน เราไปดู Toyota Yaris คันถัดไปนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ สีขาวคันนี้ได้เป็นรุ่น 5 ประตูเช่นกันนะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ได้เป็น Yaris 1.2e นะคะ 1.2e ปี 19 ไมล์ 50,000 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ Toyota Yaris น่าใช้งานแน่นอน คันนี้ได้เป็น 5 ประตูนะคะ สีขาวสวยๆ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ด้านในของตัวรถพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นวิทยุนะคะ AM FM ใช้งานได้ปกติ Air Auto มาให้นะคะ คอนโซลก็ถือว่ากว้างขวางแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมมาแบบนี้เลย เดินด้ายสีฟ้านะคะ ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ใครสนใจรถอเนกประสงค์ขนาดเล็ก คันนี้ 359,000 บาทเท่านั้น ได้รถ 5 ประตูสวยๆ โครงสร้างเดิมไปใช้งาน ได้เป็นรุ่น 1.2e นะคะ Yaris 1.2e รถประหยัดอีกคันหนึ่งนะคะ รถประหยัดอีกคันหนึ่งสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เลยนะคะ ไปดู Yaris คันถัดไปนะคะ Yaris คันนี้จะเป็นทรงซีดานนะคะ เป็นรถเก๋งนะคะ เป็น Toyota Yaris a t i v นะคะ 1.2S นั่นเองนะคะ ราคาประหยัดเช่นกัน คันนี้นะคะก็ ถือว่าเป็นรถเก๋งที่มีความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ เป็นสีที่ลูกค้าหาเยอะนะคะ หาพื้นที่จอดรถได้ง่ายด้วยนะคะสำหรับคันนี้ Yaris a t i v 1.2S นะคะ ราคา 339,000 บาท ได้รถปี 2017 ไปใช้งานนะคะ คันนี้ปี 2017 แต่ด้านในของตัวรถจอมีให้ Push Start มีให้ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แอร์ออโต้มาให้เลยนะคะ ราคาสุดคุ้มสุดพิเศษแน่นอนนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 339,000 บาท แต่ได้รถสภาพโครงสร้างเดิมไปแบบนี้คุ้มค่าแน่นอน ได้รถปี 2017 นะคะสำหรับใครนะคะ มองหารถเล็กไว้ใช้งานอยู่คันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 เท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถเก๋งสวยๆ โครงสร้างเดิม แล้วก็ประหยัดน้ำมัน หาพื้นที่จอดรถได้ง่ายเลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็ทักเกตได้เลยนะคะ เบอร์ด้านล่างสามารถ add ไลน์กันได้นะจ๊ะ มาดูกันถัดไปนะคะ สีขาวคันนี้จะเป็น Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะ รถปี 2022 ราคาขายอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้น ได้เป็นรถเก๋งสวยๆ สีขาวแบบนี้เลยนะคะ รถที่มีความประหยัดน้ำมัน อะไหล่หาง่าย เข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศ แนะนำเป็นโตโยต้าเลยนะคะสำหรับยาริสคันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ได้รถปี 2022 ด้วย แล้วเลขไมล์อยู่ที่ 50,000 เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจคันนี้จัดแบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 เท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้รีบทักหาเกดได้เลยนะ ไปดูคันถัดไปนะคะ จะเป็นยาริสที่มีความเท่อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัวรถเก๋งนะคะ เป็นยาริส ATIV 1.2S นะคะ รถปี 2019 ราคาขาย 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่โครงสร้างเดิมมาให้ แต่เขาแต่งหล่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลคันไหนรุ่นไหนนะคะ โทรหาเกดได้ เบอร์ด้านล่างแอดไลน์ได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น All New อีกคันหนึ่ง รถปีใหม่ ไมล์น้อยอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ เลขไมล์หลักพันเท่านั้นนะคะ เลขไมล์หลักพันคันนี้เลขไมล์อยู่ที่หลักหมื่นนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 18,000 ราคา 449,000 บาท ได้รถปี 2023 ด้วยนะคะ สีแดงคันนี้สวยมาก โครงสร้างเดิมทุกคันแน่นอนนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลคันไหนรุ่นไหน แจ้งเกได้เลยนะคะ แจ้งเกได้เลย มาดูอีกคันนะคะที่ราคาพิเศษ คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris 1.2 มิดนะคะ ราคา 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ได้เป็น 5 ประตูด้วยนะคะ ถือว่าเป็นราคาพิเศษมากๆ จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่หารถ 5 ประตูอยู่ราคาพิเศษพิเศษเกดแนะนำเลย คันนี้ราคาแค่ 349,000 บาท ส่วนราคานี้นะคะได้เป็นรถปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับ 5,000 เท่านั้นนะคะ ได้รถ 5 ประตูไปใช้งาน คุ้มค่าแน่นอน แล้วเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ลิตร ใครสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เลยนะคะ มาดูอีกคันนะคะที่หน้าโฉม All New นะคะ แล้วก็ราคาพิเศษ ได้รถปีใหม่แล้วก็เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris รุ่น All New เป็น ATIV นะคะ ATIV All New คันนี้ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 13,000 ใครสนใจรถที่ปีใหม่กับไมล์น้อย แนะนำเลยประหยัดกว่าป้ายแดง 200,000 เลยนะคะ รถปี 2023 คันนี้นะคะ ออปชันด้านในคือให้มาเยอะเช่นกันนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีนมีให้นะคะ ระบบต่างๆนะคะ ออปชันเยอะเช่นกัน แล้วก็เบาะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ สลับผ้าพรีเมียมสีดำมาแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ สีดำบุคลิกเข้มๆไปเลยนะคะ ราคาพิเศษ 549,000 บาท จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ ทักหาเกดด่วนได้เลย รถที่มีความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ให้ความอึดถึกทน แนะนำให้ใช้ Toyota Yaris เลยนะคะ ประหยัดแน่นอนนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมทุกคันแน่นอน สนใจนะคะอยากเข้ามาชมรถตัวจริง สามารถเข้ามาชมรถได้ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เป็นสำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับแยกมีนบุรีนะคะ มาชมรถตัวจริงก็สามารถมาทดลองขับได้เลย แล้วที่นี่มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่ทุกวันเลยนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนก็สามารถแจ้งเกได้นะคะ เอาละคะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกจะมารีวิว สำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถสวยๆ โครงสร้างเดิมคันไหนอีกฝากกดติดตามเกดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เกดจะมารีวิวรถสวยๆ โครงสร้างเดิมรถปีใหม่ๆ ให้ชมกันอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ